จ้ะ พระองค์ท่านเทพเทพิน
เหี่ยวทั้งตัวตึงอย่างเดียว
อะไร
หู
แล้วตั้งสติให้มั่นตั้งสมาธิดีไม่ต้องฟังใคร
พูดเลย เรียกเอา
พระองค์ท่านเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อแพรว
หรือมึงจะเอาไอ้ตัวนี้ฮะ มันบินเข้าหีตามึงได้
ชน ชนจมูกจะเบี้ยวเลย
มันมีพวงสวรรค์มาก
พอน
มันตัวผู้
พระองค์ท่านเปรียบเสมือนให้ชีวิตใหม่กับแพรว แพรวล้มได้ที่แพรวลุกได้วันนี้
มีมีโอกาส
ก็มีพระองค์ท่าน
มีโอกาส
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
ที่ช่วยเหลือแพรวแต่ว่าพระองค์สูงเปรียบกับฟ้าคงจะไม่เหมาะผู้หญิงที่ต่ำต้อยอย่างแพรวแน่
มันบ่นนะ
เพราะฉะนั้นแล้ว แพรว ไม่เลือก
อ่ะ เรียบร้อยเอาบทล้มแดกล้มแดกเอาอย่าดมอย่าดมอย่าดม
อกหัก
อย่าดมอย่าดม
ขอบใจพาน
เออ ตาเลือดสีถอดหมวกกันน็อกขับมอเตอร์ไซค์
ส่วนคนที่สอง
ไอ้ขี้เมา
พี่พาน พี่พานเป็นคนดีที่สุดในสายตาแพรว
ช่างมันไส้
ทุกครั้งที่แพรวเสียใจและร้องไห้ จะมีพี่พานเป็นคนแรกที่คอยซับน้ำตาให้กับแพรว
อีแดก
ถึงแม้จะเป็นคนขี้เมาขี้เหล้าเมายาไปนิดแต่พี่พานก็เป็นคนดี แต่ว่า พี่พานดีเกินไป เหมาะที่จะเป็นพี่ชายกับแพรว และแพรวก็ไม่คิดอะไรกับพี่พานด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว แพรวไม่เลือก
ไปไปหาแม่ค้าเมี่ยงคำเลยมึงอะ
แพรวทำไมแพรวไม่บอกแพรวไม่ชอบคนดีที่จะได้ไม่ดี
ต่อไปคนสุดท้าย
จะปากไม่ดี
ส่วนคุณพลสอนเพชร
จ๋า
นั่งลงมึงนั่งลงมึงไปยืนนั่ง
ผู้ชายคนนี้
มึงยืน
สร้างแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับแพรว ต้องมาสะกิด ทำให้แพรวเสียอกเสียใจ แต่จะว่าไป
ฮะ
คนเรา
ฮะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นั่นว่าของพวกเราให้เจริญแสดงว่าเมื่อกี้บอกไม่เลือกจะกลับมาเลือกเรา
เอ๊ะต้องย้ายคณะแต่แล้วชักหลงคุยคนเดียวซะแล้วเนี่ย
เลือกทำไม
จะจ่ายค่าตัวกูถูกไม่เลิกแล้วเนี่ย
นี่ ว่าก็โดนด่าก็แสดงว่ากลับมาเซอร์ไพรส์ชี้เรา
พงอย่าทำอย่าทำ ไอ้ตัวน้อยๆทำน่ารักรุ่นนี้ทำแต่ว่าตบแม่งหงายท้อง
เฮ้ยคนเรามันตื่นเต้นเห็นเอ็งไม่รู้อะไรอ่ะ
ตื่นเต้นหรือตื่นตัว เอาไม่เอา
ฟังฟังฟัง
ฟัง
คุณพลสอนเพชรผู้ชายใจร้ายคนนี้
เออ
แต่ถึงอย่างไร เขาก็เป็นพ่อของเด็กในท้องของแพรว
ใช่
เขาว่ากันว่าคนเราผัวกันเมียกันชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน
อ่ะงั้นมึงก็ดีกับผัวมึงเลย
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็มึงก็พูดอยู่อ่ะ
เอาล่ะ
ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ก็ขนาดมันชั่วยังเจ็ดที โอ้โหกูสงสัยต้องกลับไปชั่วมั่งซะแล้วนะครับ ทุกวันนี้เลวทีครึ่งทีครึ่ง แหม
พูดอะไรเนี่ย
มึงสุดยอดมึงชั่วมึงเจ็ดทีใช่เหรอ โอ้โหกูดีมาตลอดทีครึ่งทีครึ่ง
ไปมึงว่ากูจังมึงอะไอ้เกบ้า
อะไร
กูจะคบใครได้ไหมเนี่ยในในคณะเนี่ย
ชีวิตคู่ของคนเราความรักและความให้อภัยกันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นแล้ว แพรวเลิกขุนพลสอนเพชรก็ได้
อ่ะ
จบ
โย
ได้ยินแล้วใช่ไหมเขาเลือกผัวเขา
อีกนะ
มึงก็อย่าไปมีปัญหา แล้วแถวนี้สวยๆเยอะ ห้ามมีปัญหาเขาเลือกผัวเขาได้ยินแล้วได้ยิน